พระโพธิญาณเถระชา สุภัทโท หรือที่รู้จักกันในนามหลวงปู่ชา หลวงพ่อชา อุปสมบทเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2482 มรณภาพเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2535 เกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2461 วันจันทร์ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 8 ปีมะเมีย ณ บ้านจิกก่อ หมู่ที่ 9 ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายมา ช่วงโชติ มารดาชื่อนางพิมพ์ ช่วงโชติ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวน 10 คน หลวงปู่ชาได้รับการศึกษาชั้นประถมศึกษา ณ โรงเรียนบ้านก่อ ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แล้วได้ลาออกจากโรงเรียน เพราะมีจิตใจใฝ่ทางบวชเรียน ภายหลังเมื่อบวชเรียนแล้ว ได้เรียนหนังสือธรรม เรียนบาลีไวยากรณ์ เรียนมูลกัจจายน์ จนสามารถอ่านแปลภาษาบาลีได้ และได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้ชั้นสูงสุดสายนักธรรม คือสอบได้นักธรรมชั้นเอก เมื่ออายุ 13 ปี หลังจากลาออกจากโรงเรียนประถมศึกษาแล้ว โยมบิดาได้นำไปฝากกับเจ้าอาวาส เพื่อเรียนรู้บุพกิจเบื้องต้นเกี่ยวกับบรรพชาวิธี จึงได้รับอนุญาตให้บรรพชาเป็นสามเณรชาโชติช่วง เมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2474 โดยมีท่านพระครูวิจิตรธรรมพาธี อดีตเจ้าอาวาสวัดมณีวนาราม อุบลราชธานี เป็นผู้อุปัชฌาย์สามเณรชาโชติช่วง ได้อยู่จำพรรษาและศึกษาปริยัติธรรม ตลอดจนอยู่ปฏิบัติครูอาจารย์เป็นเวลา 3 ปี ได้เอาใจใส่ต่อภารกิจของสามเณร ท่องสวดมนต์ ทำวัตร ศึกษาหลักสูตรนักธรรมปฏิบัติพระเถระแล้วจึงได้ลาสิกขาบท มาช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนา ทั้งนี้ด้วยความจำเป็นของครอบครัวแบบชาวไร่ชาวนาอีสานทั่วไป ด้วยจิตใจที่ใฝ่ในการบวชเรียนจึงสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องอุปสมบทเป็นพระให้ได้ เมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ภายหลังตกลงกับบิดามารดาและท่านทั้งสองก็อนุญาต แล้วจึงได้ฝากตัวที่วัดก่อใน ที่ใกล้บ้าน แล้วได้รับอนุญาตให้อุปสมบทได้เมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2482 เวลา 13.55 น. ณ พัทธสีมาวัดก่อในตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระเถระสำคัญที่ให้การอุปสมบทดังนี้ พระครูอินทรสารคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิรุณสุตการ เป็นพระกัมมาวาจาจารย์ พระอธิการสอนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระชาสุภัทโทได้จำพรรษาอยู่ณวัดก่อนอก2 พรรษา ตั้งใจศึกษาปริยัติธรรมทั้งจากตำรับตำราและจากครูอาจารย์ จนสอบนักธรรมชั้นตรีได้ในสำนักวัดก่อนอกแห่งนี้ มุ่งเรียนปริยัติธรรมได้สูงสุด จึงทุ่มเทให้การศึกษาทั้งนักธรรมและบาลี และผ่านสำนักต่างๆมากมาย จนในที่สุดก็สอบนักธรรมได้ครบตามหลักสูตร คือสอบนักธรรมชั้นโทได้ในสำนักของพระครูอัคธรรมวิจารณ์ สอบนักธรรมชั้นเอกได้ในสำนักวัดบ้านก่อนอกถิ่นเกิด เสร็จภารกิจการศึกษา ประกอบกับเกิดธรรมสังเวชคราวโยมบิดาเสียชีวิต จึงหันมาสู่การปฏิบัติธรรม โดยออกธุดงค์และศึกษาแนวทางปฏิบัติในสำนักต่างๆ ผ่านอาจารย์ก็มากมาย เช่นที่สำนักของหลวงพ่อเภา วัดเขาวง จังหวัดลพบุรี และพระอาจารย์ชาวกัมพูชาที่เป็นพระธุดงค์ซึ่งได้พบกันที่วัดเขาวงกต หลวงปู่กินนรี อาจารย์คำดี หลวงปู่ทองรัตน์ อาจารย์มั่น เป็นต้น พออินทรีย์แก่กล้าแล้วก็ออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมต่อไปเรื่อยๆ โดยยังดำรงสมณเพศเป็นพระมหานิกายอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุดได้รับอาราธนาจากโยมมารดาและพี่ชาย เพื่อกลับไปโปรดสัตว์ที่บ้านเกิด เมื่อพุทธศักราช 2497 ก็ได้ดำเนินการสร้างวัดป่าขึ้น ซึ่งเรารู้จักในปัจจุบันคือวัดหนองป่าพง และท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนี้มาโดยตลอด
ชั้นที่สองของพิพิธภัณฑ์
และถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2535 เวลา 05.20 น.ที่วัดหนองป่าพงอย่างสงบ
สามของพิพิธภัณฑ์
ท่ามกลางธรรมสังเวชของศิษยานุศิษย์จากทุก
มีภาพยนตร์
สารทิศ วัดหนองป่าพง เป็นวัดป่าฝ่ายอรัญวาสี มีจุดเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2497 โดยพระโพธิญาณเถระ หลวงปู่ชาสุภัทโท ต่อมาได้รับวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2517 ตั้งอยู่บ้านพงสว่าง หมู่ที่ 10 ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันวัดหนองป่าพง มีวัดสาขาทั้งในและต่างประเทศจำนวนมาก จากการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสายวิปัสสนากรรมฐาน โดยบรรดาพระลูกศิษย์ซึ่งศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพงเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติ มุ่งหมายที่การปฏิประพฤติพรหมจรรย์ ตามรอยพระยุคลบาทของพระโคตมพุทธเจ้า ที่ทรงดำรงพระชนชีพในป่า เพื่อค้นคว้าแสวงหาทางพ้นทุกข์ แล้วทรงนำความรู้แจ้งเห็นจริงนั้น มาเผยแผ่เกื้อกูลความสุขแก่มหาชนทั่วไป วัดหนองป่าพงกำเนิดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2497 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 4 ค่ำเดือน 4 ปีมะเส็ง เมื่อหลวงปู่ชาพาคณะเดินทางมาถึงดงป่าพงอันหนาทึบ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านก่อ บ้านเกิดของหลวงปู่ประมาณ 2-3 กิโลเมตร ในวันนั้นคณะธุดงค์ได้ไปปักกลดค้างแรมที่ริมหนองน้ำชายป่า ท่านอาจารย์เสาก็เคยมาพักอยู่ที่นี่ พระอาจารย์ดีจากอำเภอพิบูลมังสาหาร กับท่านเจ้าคุณชิน หลวงพ่อพุทธานิโย เขานิมนต์มาอยู่ที่นี่ อยากจะอยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่ท่านว่าท่านอยู่ไม่ได้ ท่านอาจารย์ดีบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ของท่าน ท่านเจ้าคุณชินก็ยังพูดเสมอ ที่นี่เราอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ที่อยู่ของเรา เจ้าของที่ที่นี่ ไม่นานเดี๋ยวท่านก็มาของท่าน วัดหนองป่าพงสมัยก่อนนี้ลำบากมาก ที่แห่งนี้เป็นดงใหญ่ เป็นที่อยู่ของพวกช้างพวกเสือต่างๆ มีหนองน้ำอยู่แห่งหนึ่งสำหรับสัตว์ป่าทั้งหลายอาศัยกิน อาตมามาอยู่ที่นี่ทีแรก ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแต่ป่า ถนนหนทางอะไรอย่าไปพูดถึง การไปมาลำบากมาก ที่ของพวกชาวนาก็อยู่ไกล เขาไม่กล้าเข้ามาใกล้ป่านี้ เขาถือว่าเจ้าที่ที่นี่แรงมาก คือแต่ก่อนเจ้าที่เป็นนายโขลงช้าง พาลูกน้องไปคล้องช้างมาขาย ผ่านไปผ่านมาอยู่แถบนี้เสมอ และในที่สุดจึงตั้งหลักฐานอยู่ที่นี่ รักษาดงแห่งนี้ไว้ ป่าจึงพอมีเหลือจนอาตมาได้มาอาศัย ถ้าไม่อย่างนั้น ป่าไม้หมดไปนานแล้ว เคยมีชาวบ้านพึ่งบ้านบกเข้ามาจับจองถากถางทำไร่ทำนากัน แต่ก็ต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานา พวกที่เข้ามาตัดไม้ตัดฟืนในป่านี้ ก็มักจะมีเหตุให้ล้มตายกัน มันแกวมันสำปะหลังที่ขึ้นเองก็มีอยู่มาก แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง พออาตมามาอยู่แล้วจึงมีคนมาทำนาอยู่ใกล้ๆ หลวงปู่ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดหนองป่าพง โดยอาศัยสภาพภูมิประเทศเป็นหลัก แต่ชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากก็คือวัดป่าพง วัดหนองป่าพงมีความแตกต่างจากวัดอื่นคือ มีการกำหนดข้อกติกาสงฆ์ ซึ่งเลือกสรรมาจากธรรมและวินัยของพระโคตมพุทธเจ้า โดยมิได้เพิกถอนหรือบัญญัติสิ่งใดเพิ่มเติม เพียงแต่นำธรรมและวินัยมาประกอบกันขึ้นเป็นกฎกติกา เพื่อควบคุมความประพฤติของภิกษุสามเณร ไม่ให้ออกจากแนวทางของพระธุดงค์ วัดหนองป่าพงและสำนักสาขาได้กำหนดกติกาสงฆ์ไว้ดังนี้ ข้อ 1 พระเณรห้ามขอของแต่คนใช่ญาติใช่ปวารณา และห้ามติดต่อกับคฤหัสถ์และนักบวชอันเป็นวิสภาคกับพระพุทธศาสนา ข้อ 2 ห้ามบอกและเรียนติรัจฉานวิชา บอกเลข ทำน้ำมนต์ หมอยา หมอดู ทำและแจกจ่ายวัตถุมงคลต่างๆ ข้อ 3 พระผู้มีพรรษาหย่อนห้า ห้ามไม่ให้เที่ยวไปแต่ลำพังตัวเอง เว้นแต่มีเหตุจำเป็นหรือมีอาจารย์ผู้สมควรติดตามไปด้วย ข้อ 4 เมื่อจะทำอะไรให้ปรึกษาสงฆ์หรือผู้เป็นประธานในสงฆ์เสียก่อน เมื่อเห็นว่าเป็นธรรมเป็นวินัยและจึงทำอย่าทำตามอำนาจตัวเอง ข้อ 5 ให้ยินดีในเสนาสนะที่สงฆ์จัดให้ และให้ทำความสะอาดเก็บกวาดกุฏิถนนเข้าออกให้สะอาด ข้อ 6 เมื่อกิจของสงฆ์เกิดขึ้นให้พร้อมกันทำ เมื่อเลิกให้พร้อมกันเลิก อย่าทำตนให้เป็นที่รังเกียจของหมู่คณะ คือเป็นผู้มายาสาไถหลีกเลี่ยงแก้ตัว ข้อ 7 เมื่อฉันบิณฑบาตเก็บบาตรล้างบาตรกวาดวัดตักน้ำส่งน้ำ จัดโรงฉัน ย้อมผ้าฟังเทศน์เหล่านี้ ห้ามมิให้คุยกัน พึงตั้งใจทำกิจนั้นจริงๆ ข้อ 8 เมื่อฉันเสร็จแล้วให้พร้อมกันเก็บกวาดโรงฉันให้เรียบร้อยเสียก่อน แล้วจึงกราบพระพร้อมกัน และนำบริขารของตนกลับกุฏิโดยสงบ ข้อ 9 ให้ทำตนเป็นผู้มักน้อยในการพูด กิน นอน ร่าเริง จงเป็นผู้ตื่นอยู่ด้วยความเพียร และจงช่วยกันพยาบาลภิกษุสามเณรอาพาธด้วยความเมตตา ข้อ 10 ห้ามรับเงินและทอง และห้ามผู้อื่นเก็บไว้เพื่อตน ห้ามซื้อขายแลกเปลี่ยน ข้อ 11 เมื่อเอกลาภเกิดขึ้นในสงฆ์หมู่นี้ ให้เก็บไว้เป็นกองกลาง เมื่อท่านองค์ใดต้องการให้สงฆ์อนุมัติแก่ท่านองค์นั้นโดยสมควร ข้อ 12 ห้ามคุยกันเป็นกลุ่มก้อนทั้งกลางวันและกลางคืน ในที่ทั่วไปหรือในกุฏิ เว้นแต่มีเหตุจำเป็นถึงกระนั้นก็อย่าเป็นผู้คลุกคลีและเอิกเกริกเฮฮา ห้ามสูบบุหรี่กินหมาก ข้อ 13 การรับและส่งจดหมาย เอกสารหรือวัตถุต่างๆภายนอกห้องแจ้งต่อสงฆ์หรือผู้เป็นประธานสงฆ์รับทราบทุกคราวไป เมื่อสงฆ์หรือผู้เป็นประธานสงฆ์เห็นสมควรแล้วจึงรับส่งได้ ข้อ 14 พระเณรที่มุ่งเข้าปฏิบัติในสำนักนี้ เบื้องต้นต้องได้รับใบฝากจากอุปัชฌาย์อาจารย์ของตน และย้ายสุทธิมาให้ถูกต้องเสียก่อนจึงจะใช้ได้ ข้อ 15 พระเณรเป็นอาคันตุกะมาพักอาศัย ต้องนำสุทธิแจ้งสงฆ์หรือผู้เป็นประธานสงฆ์ในคืนแรก และมีกำหนดให้พักได้ไม่เกิน3 คืน เว้นแต่มีเหตุจำเป็น หลวงปู่ยังได้กำหนดให้วัด 14 เป็นระเบียบวิธีการปฏิบัติต่างๆภายในวัดหนองป่าพงและสำนักสาขา ซึ่งวัด 14 ขันธวัตร 14 นั่นก็คือวัตตคันธกะ คันธกะที่ 8 แห่งคัมภีร์จุลวรรค วินัยปิฎก รวมทั้งยังได้กำหนดธุดงควัตร 13 ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติอันบุคคลทำได้ยาก ให้ภิกษุสงฆ์วัดหนองป่าพงและสำนักสาขาได้ปฏิบัติตามความศรัทธาใจอีกด้วย โดยที่ขันธวัตร 14 และธุดงควัตร 13 นั้นถือเป็นปฏิปทาที่พระธุดงค์กรรมฐานหรือพระป่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งยึดถือปฏิบัติตามแนวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐาน และเป็นพระอาจารย์องค์สำคัญของหลวงปู่ชาสุภัทโท หลวงปู่ชาเคยกล่าวเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติไว้ในการบรรยายธรรม อบรมภิกษุสามเณรที่วัดหนองป่าพงความว่า ข้อวัดปฏิบัติกฎกติกาที่ตั้งไว้คือทางแห่งมรรคผลนิพพาน ถ้าใครไปฝ่าฝืนข้อกติกานั้นแล้วก็ไม่ใช่พระ ไม่ใช่คนที่ตั้งใจมาปฏิบัติ เขาจะไม่ได้พบเห็นอะไรเลย ถึงแม้จะอยู่กับผมทุกคืนทุกวันก็ไม่เห็นผม จะอยู่กับพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ประมาณ 300 ไร่ เป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ เหมาะแก่การเล่าเรียนพระธรรมวินัย และปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อพุทธศักราช 2497 พระโพธิญาณเถระชาสุภัทโท ได้ทำการบุกเบิกปรับปรุงพื้นที่ให้เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรม และได้จัดตั้งเป็นสำนักสงฆ์ขึ้น และเปลี่ยนสภาพเป็นวัดในโอกาสต่อมา วัดหนองป่าพงเป็นต้นแบบของวัดป่ากว่า100แห่งในประเทศไทย และอีกหลายประเทศทั่วโลก ทั้งออสเตรเลีย ฝรั่งเศส แคนาดา เยอรมัน อิตาลี มาเลเซีย นิวซีแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ สหรัฐอเมริกา พระโพธิญาณเถระชาสุภัทโท เป็นตัวอย่างของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แม้จะมีศาสนิกชนมากมาย แต่ก็ไม่สร้างความแตกแยกให้เกิดนิกาย หรือเข้าไปพัวพันกับการเมืองจนเป็นเรื่องแตกแยก วัดจะเน้นความเรียบง่าย ใกล้ชิดธรรมชาติ ไม่ฟุ่มเฟือยหรือสะสม คงความเป็นพุทธ คือ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานอย่างแท้จริง วัดหนองป่าพงจะมีการจัดงานปฏิบัติธรรมประจำปี ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 มกราคมของทุกปี เพื่อเป็นอาจาริยบูชา และรำลึกถึงพระคุณของพระโพธิญาณเถระชาสุภัทโท โดยมีพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่เป็นศิษยานุศิษย์จากทั่วโลก รวมถึงญาติโยมที่มีความศรัทธาในคำสอนของหลวงปู่ชา มาร่วมแสดงความเคารพพระโพธิญาณเถระชาสุภัทโท ผู้เปรียบเสมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ของศิษยานุศิษย์สายวัดหนองป่าพง โทร 045267563 045267563 หรือ 045268084 045268084 เมื่อ FC ของคุณครูรัฐทุกท่านได้ฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูนะคะ ให้ธรรมะเป็นทานชนะกันให้ทั้งปวงนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ